ไทยครับและก็ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็ขอต้อนรับทุกท่าน มาสู่ดินแดนใจกลาง อีสานครับ ผมพยายามเรียกว่าหัวใจของอีสาน เพราะเขตที่ผมรับผิดชอบอยู่สำนักงานขอนแก่นดูแลอยู่4จังหวัดครับมีขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ตรงนี้ถ้าดูตามแผนที่แล้วคือใจกลางอีสาน ในทางการเมืองเนี่ยตอนนี้ใครๆก็อยากจะมาที่นี่ครับ เพราะถ้ายึดครองแผ่นดินใจกลางอีสานได้ก็หมายถึงว่าได้ใจคนอีสาน เพราะว่าตรงนี้คือใจกลางจริงๆดูตามแผนที่แล้วก็ใช่นะฮะแล้วก็ความพร้อมในเรื่องของการเดินทางมันก็เหมาะประเจาะครับก็ขออนุญาตต้อนรับท่านด้วยความยินดีและเต็มใจยิ่งครับ ในช่วง 2-3 วันนี้ก็จะได้มีการต้อนรับหลายๆจุดครับวันมอบให้ทุกท่านด้วยเพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งข้าวหอมมะลิขึ้นชื่อของอีสานนะฮะแล้วก็ที่พรุ่งนี้ที่ ขอนแก่นก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้ว่ามา เรียนเชิญผู้ประกอบการมาทำ table talk ด้วยนะฮะแล้วก็เชิญผู้ว่าท่านหนึ่งท่านมากล่าวต้อนรับยังไม่แน่ใจว่าขอนแก่นนะฮะจะไป มุกดาหารก็ ขากลับ ทานข้าวที่นี่ที่ร้อยเอ็ดแล้วก็อาจจะแวะนอนที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นจุดกระจายนักท่องเที่ยวนะฮะจริงๆแล้ว ผมพยายามจะบอกว่า ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยขอนแก่นเป็นเมืองทันสมัยของอีสาน นะฮะมีโรงแรมระดับ 3-5 ดาวที่ชัดเจนพูแมนนะฮะแล้วก็มีโรงแรม ห้องพักประมาณเกือบ 5,000 ห้องนะฮะรองรับได้ที่เขาชอบมาอีสานเขาบอกว่าทำไมถึงชอบมาที่นี่เขาบอกว่าได้เห็นความเป็นพื้นบ้านจริงๆซึ่งภาคอื่นก็อาจจะหายไปแล้วนะฮะที่นี่ยังมีอยู่นะฮะก็ทั้งหมดนี้ก็คือ อาจจะเป็นสินค้าซึ่งมีอยู่ในพื้นที่ซึ่งผมขอนำเรียนแล้วก็คงจะมีเอกสารมอบให้ท่านรวมทั้งเอกสารซึ่งแสดงความพร้อมของสิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่นะฮะ ต้องเรียนว่าที่ ร้อยเอ็ดเองเฉพาะร้อยเอ็ดเองเนี่ยเป็นเมืองรอง ลงมาจากขอนแก่นนะฮะ กาฬสินธุ์กับมหาสารคามอาจจะเงียบนิดนึงเป็นเมืองซึ่ง3 ทุ่มแล้วก็เหงาสำหรับคนที่ชอบแสงสีแต่คนที่ชอบ ความเงียบก็น่าสนใจแต่ว่าร้อยเอ็ดเนี่ย ยังมีสีสันโรงแรมอย่างเนี้ยใหญ่ๆอย่างเนี้ยมี